สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้าฮะ เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวจักโมงจ้ะเฮ้เดี๋ยว สี่โมงจ้ะ มัน อันแปลงนี่ให้นี่นะพี่น้องให้ที่ยวน เนี่ยจ้ะให้ที่เห็นงูเนาะพี่น้องมัน ดินข้างล่างมันลม มันลมหลายจ้ะ เราไถยากเราบ่แม่นไถยากเด้อพี่น้องเราเฮ็ดอันขอบนี่ยากหลายจ้ะมัน รถไถมันลมหลายพี่น้องเอ้ยดินลมหลาย เราแล่นกวดแล่นหยังให้บ่ได้จ้ะแต่ว่าอันนี้ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ทั้งคูทั้งสันมันเอาพี่น้อง ฟังทั้งนี้น่ะเราเก็บบ่ได้จ้ะ ดินมันลม อึบอ่ะพาพี่น้องพายางเบิ่ง นี่ ทั้งนี้นะ โอ้ย คือดีแท้วะ คือดีแท้วะไอ้ พี่น้อง กว้างไรจ้ะ พูด เนี่ยเราเก็บบ่ได้นะจ๊ะตรงเนี้ย มันเป็นอันนั้นเฟียงเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเราสิมาเก็บงานให้จ้ะ ดินมันลมมันหยังเนาะ ถึงอีกอย่างมันก็ค่ำแล้วจ้ะ นี่ นะคะ ไปพี่น้องพายางรอเบิ่ง อู้ยสูงคัก เบิ่งดู นี่จ้ะ นี่แหละ อันนี้ให้สุดท้ายเนี่ยให้เราเฮ็ดให้ เราก็เล็ง จนว่าแหละพี่น้อง มันลม <laughs> ส่วนให้ทั้งนี้แล้วแล้วพี่น้องจ๋า นี่ทางนี้เสร็จแล้วค่ะ ทางนี้เสร็จแล้วจ้ะ แปลงนี้เสร็จแล้ว ให้นี่ว่าเป็นแปลงนี้ให้นี่เสร็จแล้วจ้ะ ไอ้ที่มือเศร้าที่แต่ลงคลิปไว้ว่าทางนี้เราพันได้มันดันให้จ้ะอันนี้เราดันเรียบร้อยแล้วค่ะ ดันหัวเรียบร้อยแล้ว เออมื้ออื่นเช้าเราสิมาแล่นเหยียบให้อีกจ้ะ กับ ไฮ่ตัวตัวแรกไฮ่อั่น ไฮ่แรกที่มาเฮ็ดน่ะจ้ะ เพราะว่าไฮ่นั้นยังบ่ทันได้ลูบ พวกหญ้าพวก เอ่ออิหยังออกจ้ะ นี่อ้ายเลาเฮ็ด ทางโค้งทางหยังให้พร้อม ให้รถแล่นได้จ้ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ล่ะ อันนี้ก็ไถเรียบร้อยแล้วค่ะเราไถไว้ให้เรียบร้อยเบิดแล้ว อืม ก็จะเหลือขอบพวกมื้อนี้แหละจ้ะเนี่ย พี่น้องเห็นบ่ ขอบที่มันนั่นนูนๆนำหมู่น่ะจ้ะเดี๋ยวจะได้เอาบักจกมา สะลงเอาจ้ะเนี่ย ขอบจั่งซี้จ้ะ เอาบักจกมาสะออกเอา หม้องใดที่เฮ็ดได้ก็ให้เลาเฮ็ดจ้ะหม้องใดเฮ็ดบ่ได้ก็บ่อยากให้เลาลงไปเสี่ยงเนาะเพราะว่ามันเละ ไอ้ข้างล่างมันมันหล่มแหมจ้ะข้างล่าง นะจ้ะทางนั้นมันมันหล่มเนาะ ก็เลยบอกเลาว่าหม้องใดที่ลงยืนอันรถมันยืนได้ก็ค่อยจั่งค่อยเฮ็ด ถ้ามันหล่มหลายก็บ่อยากให้เลาไปนั่นมันเสี่ยงเนาะพี่น้องเนาะเผื่อรถติดก็สิเสียเวล่ำเวลาเสียเงินเสียทองดึงหารถมาดึงอีกเนาะ จ้ะก็จะเหลือ เหลือให้นี่แหละจ้ะเนี่ย ที่ต้องเก็บ มื้ออื่นเช้าพู้นล่ะมื้ออื่นเลาว่าเลาสิมาแล่นเฮ็ดให้จ้ะขาว ส่วนที่มันเหลืออยู่นี่เนาะพี่น้อง แล้วก็จะเอาดินดันเข้าไปใต้บ้านน้อย เพื่อที่ว่าเนี่ย จะให้เลาลูบแบบเนี้ยให้จ้ะ เพื่อที่ว่าอั่น เตยจะได้ ขวดดินใส่อั่น ข้างล่าง บ้านน้อยได้ อู้ยพี่น้องเบิ่งควายหนู ป๊าด นี่พี่น้องควายหนูบักใหญ่หนึ่ง แม่นไปแล้วติหือ ไปพะยางทางนี้พี่น้องจ้ะ อู้เพีย เสียอายแล้วเรียนนั่นหะ หญ้าหะหยังให้ทางนี้ให้ ก็จะเหลือทั้งนี้ล่ะที่ยังบ่เก็บนิดๆน้อยๆจ้ะ แล้วก็ไถเนาะทั้งเนี้ย เก็บแล้วก็ไถจะขาว เก็บทั้งบ้านน้อยนี่ล่ะ อืมบรรยากาศยามมื้อแลงมื้อนี้พี่น้องสี่โมงแลง แล้วรอบๆแล้วก็ ดันดินใส่ให้เบิดแล้วจ้ะ เหลือแต่เก็บเล็กๆน้อยๆเนาะ มื้ออื่นก็คงจะสมบูรณ์นะจ้ะ เฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้เนาะจ้ะพี่น้อง หม้องใดรถมันเข้าบ่ได้ก็จำเป็น เราก็ต้องเฮ็ดเข้าไปเฮ็ดเอาเอง ไป อัน ขายเฮ็ดกาแฟให้อั่นลูกค้าอยู่บัดนี้อั่น บ่ได้เอาหิ้วน้ำลงไปให้เลาพี่น้องเฮ็ดแล้วแล้วก็เลยหิ้วน้ำลงไปให้เลา <laughs> เลาว่าอู้เก็บอ้ายตายน้ำพะนะพี่น้อง <laughs> เลาก็บ่ยอมลงรถมานั่นเด้ เลาว่ามันเขิกพะนะคันว่าเฮ็ดงานแล้วก็คือเฮ็ด เงิดเลาหลาย บริเวณร้านกาแฟน้อยกลางทุ่งนา ร้านกาแฟน้อยกลางทุ่งนาจ้า ตอนนี้ยังบ่มีไฟนะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นตัดระบบไฟ เดี๋ยวจั่งค่อยไปเบิ่งกันว่าไฟเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเตยสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง จั่งค่อยพบพ้อกัน คลิปใหม่เนาะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อคำมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสำบายร่ำรวยเงินทองจ้าพี่น้อง พบพ้อกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า